ลูกตัดนะครับเป็นลูกหนึ่งนะครับที่ใช้ทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ แล้ววันนี้นะครับเรามี 3 จุดสำคัญนะครับสำหรับการตัดลูกให้สั้นชิดเน็ตก็คือ 1. การตีลูกในจุดที่สูงนะครับ 2. การดึงแขนให้เร็วแล้วก็ผ่อนแรงไปด้านหน้า และ 3. ใช้ข้อมือให้น้อยที่สุดครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทีละอย่างกันครับผมจุดสำคัญอย่างแรกนะครับก็คือการตีลูกในจุดที่สูงนะครับ ซึ่งการตีลูกในจุดที่สูงนะครับก็คือการที่เราสัมผัสลูกในตำแหน่งที่ตีเต็มวงนะครับ เพราะว่าหลายครั้งเวลาเราตัดลูกนะครับ ก็จะชอบหดแขนในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกไปช้า แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เข้ามาโจมตีเราได้ง่ายครับ ฉะนั้นเมื่อเราสัมผัสลูกในจุดที่สูงนะครับ เมื่อเราตัดลูกลงไป ก็จะทำให้เราตัดได้สั้นและตกหน้าเน็ตได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ จุดสำคัญอย่างที่2นะครับก็คือการดึงแขนให้เร็วนะครับ แล้วก็ผ่อนแรงเหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับ ผมอยากจะพูดถึงจุดแรกก่อนก็คือการดึงแขนให้เร็วนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า back swing นั่นเอง การดึงแขนให้เร็วจะช่วยให้การสัมผัสลูกในจุดที่สูงนะครับทำได้ดีและรวดเร็วมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นการทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้เป็นการหลอกคู่ต่อสู้นะครับ ว่าเราจะตบแต่ว่าตัดลงไปนะครับทำให้คู่ต่อสู้ก็เสียจังหวะด้วยครับผมและหลังจากนั้นนะครับเราใช้การเหวี่ยงแขนไปด้านหน้าโดยการผ่อนแรงลงไปนะครับ การทำแบบนี้ก็จะทำให้ลูกตัดของคุณนะครับ ย้อยตกลงหน้าเน็ต แล้วก็ทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ด้วยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับในการตัดลูกให้สั้นก็คือการใช้ข้อมือให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าการใช้ข้อมือมากเกินไปก็จะทำให้ลูกเลยเส้นช็อตไปด้วยนะครับ นั่นก็คือลูกตัดที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ นอกจากนั้นการใช้ข้อมือมากเกินไปนะครับ ยังส่งผลทำให้ท่าทางในการตัดของเรานะครับ ไม่เป็นธรรมชาติอีกด้วยครับผม ดังนั้นนะครับเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการเหวี่ยงแขนผ่อนแรงไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตีลูกโดยใช้ข้อมือให้น้อยที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ลูกตัดของคุณก็สั้นลงหน้าเน็ตทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ได้ดีด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 3 วิธีนะครับที่จะช่วยให้คุณตีลูกตัดได้สั้นนะครับ จนได้เปรียบคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ เมื่อคุณนำไปฝึกเป็นประจำนะครับ จนเกิดความชำนาญ ก็จะทำให้ลูกตัดของคุณมีประสิทธิภาพด้วยครับผม ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนของคุณสามารถแท็กเพื่อนใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผมหรือถ้าคุณชอบคลิปนี้ ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ Follow BRIGHTMINTON เพื่อคุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆที่มาจากเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ